ให้แล้วเฮียต้อยแนะนำนะ ซื้อให้จบซื้อให้ดีฮะเอาสาย XLR ใช้ไปเลยฮะรุ่น 545 ขับ 12 นิ้วได้ 4 ใบเลยนะ ลูกค้าเลือกได้เลยหรือว่าจะ XLR ก็ได้ ลูกค้าเฮียต้อยทำขึ้นมา 2 แบบ Speakon 2 ตัวนี้ไปเข้ากับลำโพง ถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon ไปเข้ากับลำโพง หัว Speakon เข้ากับลำโพง ลูกค้า ถ้าซื้อไปมีตู้รุ่นเก่า ลูกค้าก็ใช้สายนี้ได้นะ สายเสียบเข้าไปในรูข้างๆนี้ก็ได้ เป็นสายเปลือยไม่มีหัว Speakon อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ลูกค้าซ้ายขวาต้อยก็จะใช้ power ตัว 545 มาทำเป็นกลางทำเป็นเสียงกลาง 12 นิ้วเป็น2คูณ2 18 นิ้ว 2 ใบกลางกลางเป็น 15 และ 5 แหลมจรวดนะเป็นแหลมจรวดราคา power ตัว 545 นี่นะ รับประกัน 1 ปีนะ ตัว 545 power 800 วัตต์ 545 ราคาอยู่ที่ 3,390 บาท 3,390 บาท ก็ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางนะลูกค้า